นี่มกม่วงเปรมภาษาภาษาชูเจ้าห้องเปรมบ่เปรมเออภาษาชูเจ้านี่อจอยอจอยเออแบบอันนี้เด้อันนี้เด้ฮะเล้งอะเล้งอันน้ำอยู่ใส่น้ำอันน้ำลิ้นบ่อันน้ำลิ้น ข่าวภักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขสุคนยินดีต้อนรับทุกคนเขาสู่ซองบบาวหนดพาละพี่น้องอ่ะอีพีนี้บบาหนดกับทีมงานกําลังจะพากันเข้าไปที่บ้านตุงแตงไตเนาะบ้านตุงแตงไต้นี่เป็นหมู่บ้านแบบดั้งเดิมสมัยร้อยปีก่อนพี่น้องเลยเนาะเป็นหมู่บ้านเก่าแก่เนาะที่ว่าเขาอยู่กันมาตั้งแต่โดนแต่นานพี่น้องเนาะแต่ว่าก่อนที่เขาจะเข้าไปเนี่เราต้องได้ขามเส้ละมังซะก่อนพี่น้องเลยเนาะนี่ข้างหน้าเรานี่จะเป็น แม่น้ำเซละมังทีวาไหลผ่านหลายๆหยมู่บ้านเนาะต้นกำเนิดของมันเป็นผู้ละไหลมาติแต่เมืองดักจึงแขวงเซกอง เรหนวดกับทีมงานก่อพากันมาฮอดบ้านตุงแตงไตเป็นเทียมห้อยแล้วเนาะบ้านตุงแตงไต้นี่ก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ว่าใหญ่พี่น้องเผื่ออาศัยอยู่นประมาณเก้าสิบปลายกว่าลังคาเฮือนเนาะเกือบเกือบลอยลังคาเฮือนพี่น้องเลยอ่าทรงเฮือนของเพื่อเนี่จะคือกับบ้านตุงแตงเก่าหรือว่าบ,บ้านตุงแตงห่างที่ว่าเฮาพาพ่อแม่พี่น้องไปเบ่งบรรยากาศท่นข้างหน้านี่ก็คือบ้านตุงแตงพี่น้องเนาะเป็นบ้านตุงแตงไตง ที่ว่าเพิ่นยังอยู่นะนี่ได้พี่น้องเนาะเพิ่นจะบ่ได้ย้ายคือบ้านตุงแตงเหนือเนาะบ้านตุงแตงเหนือน่ะจะเป็นบ้านห่างเป็นทีมห้อยแล้วเพราะว่าเส้นทางที่เขาไปเห็นมันหงยากพี่น้องแต่ว่าอยู่นี่นี่มันจะสบายกว่ามีแต่ว่าเฮาอ่าเดินทางข้ามแม่น้ำศิลามังเข้ามาเท่านั้นเนาะกะห่างใกล้จากตัวเมืองอยู่พี่น้องประมาณ40กิโลเมตรเนาะแต่ว่าห่างไกลจากปากทางหรือว่าทางใหญ่นี่ประมาณอ่าประมาณ8กิโลเมตรเท่านั้นเนาะพี่น้องเลยเนาะ บรรยากาศบ้านตุงแตงกับสีะมาณนี่พี่น้องเนาะเป็นบ้านตุงแตงใต้โอ้ยังแบบหักชา้าแบบอาหักช้าวิธีชีตแบบดั้งเดิมเลยพี่น้องอยู่ทางบ้านคนนี่เนาะคือว่าเป็นหมู่บ้านดั้งเดิมมาลีพี่น้องเนาะทางหลังหมู่บ้านนี่จะเป็นหุบเขาเลยเป็นหมู่บ้านที่ว่าหุบเขาอ้อมหอมเลยเนาะเป็นหุบเขาอ้อมหอมไปเลย โอ้ว่าอาบน้าเนาะนี่เนาะเป็นเป็นน้ำลิ้นบ่เนี่ยนะเออต่อมาทางไหนต่อมาทางไหน้หัวผู้ต่อมาตีผู้ใกล้บ่กลประมาณจักรหลักสามหลักก็พี่น้องน้ำลิ้นนี่จะเป็นน้ำลิ้นที่ว่าเพิ่นต่อมาตีหัวผู้พอใดเนาะประมาณสามหลักนี่เด็กตัวเพิ่นใส่อยู่นี่ไหลตลอดปีไว่ะไหลตลอดปีเลยอู้ไหลตลอดปีเนาะ ใส่ได้ตลอดปีถึงว่าเหพาหนาแรงก็ใส่ได้เนาะอืมเป็นน้ำสะอาดน่องไหลมาถึงัวฟูด้วยผนใส่ถอส่อแบบชี่เลยต่อมาเออฝุต่อมาดแต่ผลไหเนาะไหลมาแต่ทางพุทธนี่อ่ะย่างเราหล่อเบิ่งหมูบกกหม่บ้านเมื่อก่อนพี่น้องเนาะหมู่บ้านนี่ก็เป็นหมู่บ้านที่ว่าดั้งเดิมอะไรนี่เฮือนซานเพิ่นเนาะ<ม>เฮือนซานแบบชี่เป็นเฮือนแบบดั้งเดิมได้พี่น้องเลย สบายดีไหมเอ้ยสบายดีโอ้เอาล้านบ่เอาล้านนี่สบายดีสบายดีไหมเอ้ยเพิ่นเอาล้านพี่น้องเนาะผู้หญิงหรือผู้ชายผู้หญิงจักจักเดือนแล้วช่องเดือนช่องเดือนซื้อซื้อเนี่ได้ซื่อทิ๊กซื่อทิ๊กลูกของแม่ไปเฮ็ดเวียงเนาะแต่เพิ่นก็ได้เอาหลานได้พี่น้องเอ้ยในประมาณสองเดือนเนาะเอาแทนลูกเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเฒ่าเลยเพิ่นบ่ได้ไปแหละไปให้นะ มีแต่ลูกลูกผลไปแทนพี่น้นองเลยนอ้องภาษาบ้านแม่ห้องไหนได้หลานนี่หลานภาษาบ้านแม่ขมุนบ่โมแม,ม่นน้องอาเจ้าเอออาาเจ้เห้องอาเจ้าเนาะเออเออภาษาบ,บ้านแม่เพื่อนี่ห้องอาเจ้าเลยหลานพี่น้องสองเดือนอ่ะขอโมก,กับใจมั้เอ้เขาถ่ายภาพบรรยากาศหมู่บ้านไหนเด้อโอ้หมูแม่เนาะน,นี่เนาะป้องหมูบักใหญ่นี่ไม่เสาเฮือนนี่แม่นไม่ย่างบงแม่นบ่แม่ไม่ย่างบงเนาะ เป็นไม้ยางบงที่ว่าชาวบ้านเพิ่นขุดมาแล้วเอามาเป็นเห็ดเป็นเสาเฮือนพี่น้องเนาะนี่เฮือนขั้วแม่เพิ่นได้นี่เออกะหน้าบ่มีออืเฮือนขั้วเฮือนขั้วบ่มีสังกะสีเพิ่นเอาผ้าปกเอาเออเออเพิ่นเอาผ้าปกเอาพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ทุกยาเออจนเพิ่นกับ่ค่อยมีเงินเว้าแล้วเศรษฐกิจครอบครัวบ่ค่อยดีพี่น้องเนาะบ่มีเงินหยับชื่อบ่มีเงินเฮ็ดเฮ็ดเฮือนครัวต่อ มีแต่ซ้ำนี้เนาะเอ้าพี่น้องเลยท้าว่าพี่น้องผู้ใดเนาะที่ว่าสนใจอยากสวยเรือเพิ่นกะติดอ่าแนะน,นําแนะนําำเลยว่าคอมเมนต์บอหนดได้เด้อเอ้าเพิ่นก็อยู่ในบ้านตรงแตงใต้นีน่แหละเนาะไหมเนาะเอ้าลูกเขาหยางเลาะบ้านได้เ<อ>ด้อเดอโดยเอา<ๆ>้ายางเลาะบ้านเพิ่นพี่น้องเลยพูดบ้านเพิ่นใหญ่ได้บ้านเพิ่นน,น,นี่ใหญ่เนาะใหญ่อะไร นี่ก็เป็นอีกหลังหนึ่งเป็นเฮือนแบบดัด้งเดิมมาลีเนาะอ้หมาทางนี้นี่จะเป็นหมาในพานมาได้พี่น้องเนาะตัวในจอยหน่อยแบบสิจะเป็นหมาในพานจนมืดเลยแต่ว่าเขตน,นี่ดีอย่างหนึ่งก็คือได้ห,งหางานเลยเนาะมีห้องนานเป็นเพียงแค่ละเป็นห้องนานพี่น้องเนาะพี่น้องโอ้คักคักคัก,กทางนี้ มีห้องน้ำใช่แล้วอุสุขข้านะไม่ถือที่ที่มืดแหละทางนี้เนาะโอ้ในนี้ก็มีคุ้มโบมพร้อมเนี่ยจะเป็นคุ้มโบมเพื่อเลี้ยงปลาใส่อ่าตอสบายดีไอ้สบายดีอ่าเฮ็ดยังอยู่สบายดีสบ,สบายด,ายดีขอถามหน่อยเด้อ เออเห็ดเองเนาะเออเห็ดเองเหรเห็ดยังอันนี hey. mm. ่นะเออเห็ดนี่ฮะเห็ดอ่าคานคันได้คือคันได้เออตกแต่งเองเลยเออตัวเห็ดเห็ดไอเห็ดเห็ดคนเดียวเลยนี่เดียวนะเป็นสร้างเป็นส่างเองเฮื่อนไอเห็ดเองเลยบ่เฮือนนี่เห็ดเองอีกปลาตัวประมาณจักหมื่นแล้วเห็ดเฮือนนี่สาม สามเดือนเนี่ยสามเดือนแล้วอคอย็ดไปเนาะโอ้คัะค่ะเป็นเือนใหม่พี่น้องออทางนี้เป็นเือนใหม่อนนะไรเลยขึ้นอยู่แล้วพอดีประมาณสามเดือนแต่ว่าเพื่อตกแต่งอีกอ่ะสี่เดือนพูแหละไม่มีเงินจ้างไม่มีเงินจ้างเห็ดเองอเก็คนเห็ดอันนี้ตัวนี้ผนเห็ดคือเฮื่อนด้วยว่าคือขั้นได้พี่น้องเนาะคือขั้นได้ข้นเงื่อนนี่นะอย่างกำลังเลื่อยอยู่ได้ของขืนนะเห็ดเนาะ Uh, งามงามงามไปผมมีเงินเห็ดเองเพิ่นนี่เห็นปะนี่ตัวนี้ก็เป็นไม้หนาจะเป็นไม้แดงพี่น้องสัตว์พันยกรธรรมชาตินี่แหละที่ว่าลงเรือจากเหนือจากหัวจากซวนเพิ่นพี่น้องเลยเพิ่นก็เอามาเห็ดเป็นนั่นเลยเห็ดเอามาเป็นอ่าวางจับขึ้นคันได้เนาะวางจับขึ้นคันได้โอ้โหงามงามเนาะ ตัวนี้ทาสีไว้ทาสีแต่บอตัวนี้เออทาสีเออทาสีทาสีสลกใส่ตัวลุตัวนี้แหละเออออทาสีสแลกใส่แล้วก็เพราะว่ากั้นโบไห่อันนำฝนเนาะถือนำฝนนำยางมันจึงมันจึงอยู่ทนเนาะแบบนี้เนาะเออออเฮ้ไม่สิเด้เผื่อเอามาเห็ดนะเป็นว่าไม่อันนี้บอฮะไม่อันนี่บอมาเห็ดเออไม่แบบนี้เนาะนี่พี่น้องไม่แบบชี้แหละเพิ่นเอาที่ว่าเพิ่นเอามาเห็ดอันนั้น เอามาเห็ดอ่ามาเห็ดอันแนวจับขึ้นคันดได้เช่าหอยเช่าหน้าิ่นก็นยังบ่ทันได้ลงมาแต่อันนั้นอ่าแต่ให้พี่น้องเนาะยังบ่ทันมาแต่ให้ก็เลยว่ายังบ่มีกิจกรรมเนาะทางหมู่บ้านเพิ่นก็นยังบ่มีกิจกรรมพี่น้องเลยกิจกรรมบร่หลายเนาะเอาเขตนี่นี่เป็น อาบ้านนี่เป็นบ้านที่ว่าใกล้กับถนนหนทางใหญ่เนี่ยเนาะก็เลยว่าเหตุให้อันเฮือนแบบเดิมๆพี่น้องเฮือนแบบเดิมๆคืออันอยู่บ้านตุงแตงอ่าเนื้อรือว่าตุงแตงห้างหันอ่าโบอยากคอยมีอะไรก็มีกันประมาณเรืออย่างประมาณหนึ่งลังสองลังนี่เห็นบอกคือแบบซีนี่เนาะตีนเป็นบ้านแบบดั้งเดิมได้ที่ว่าเอาหินนี่ห้องเสาเนาะเอาหินนี่มาเป็นอันตีนเสาแทนนาะ เป็นหมู่บ้านแบบดั้งเดิมมะลิอะหร่อยน้องหนักเฮียนเลยนี่สบายดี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 ไปตรงสบายดีสบายดีไปใช่ไหมโอ้ไปเลยคุณเตกระตโอว่ะเตกระต้อไปเตกระต้อไปโอ้น้องๆเพิ่นอยู่ในบ้านเพิ่นนี่ในบ้านเพิ่นนี่จะมีโหงเฮียนป้าถม สมบูรณ์เนาะบ้านตุงแตงแต่ละเขตนี่ที่ว่ามูบ้านที่ว่าอยู่ข้างในๆเนี่ยนี่ขาเจ้าจะมาเห็ดอันนั้นตเอามาเห็ดเห็ดหงเฮียนปฐมไ้เนาะสบายดีสบายดีโอ้ทางนี้เตะกระ้ตเอาเนี่ก็คือนี่ก็คือกีฬาประจําบ้านที่ว่าหาอุปกรณ์ได้ง่ายๆเนาะ เตกะาโตเอาเตะเกีฬาประเภทพื้นบ้านเลยพี่น้องอะไรแบบี่นี่เนาะสว่าเฮาเขตเขตอยู่สซนบสเฮานี่จะมีเห็ดลายแบบนี่มีเตะกะาโตนี่เนาะเดินเตะกะาโตเขาก็เดินนี่แหละเดินหุ้งเฮียนแหละพี่น้องแล้วก็มีมีเตะบ้านเลยเห็นบอกเดินเตะบ้านมีโกนเตะบ้านพร้อมนี่อยู่ในอันบริเวณเดินหุ้งเฮียนนี่แหละเนาะที่นประคามาเล่นกีฬา สบายดีภาษาชุเจ้านะไสบายดีเอานี่ก็คือกิจกรรมยามแรงหรือว่ายามเย็นของน้องๆนักเรียนอยู่ที่บ้านตุ่งแปงไต่เนาะเด็กน้อยอยู่เขตนี้จะหลายพี่น้องเพราะว่าครอบครัวหนึ่งจะ มีลูกประมาณหาห้าหกคนไปเลยนเนาะแลเขตเขตอ่าชนบทนี่ชนหลายประมาณอ่าโบก่ายสิแปดปีที่ว่าเขาจะสืบางครอบครัวสำหรับผู้หญิงเนาะโอ้มะม่วงมะม่วงว่ะเออไป้ท้ามแน่มาเนี่ยไ้ท้ามแน่อันนี้เขาห้องอยังนี่นี่นี่มะม่วงเ<ร>พรมภาษาภาษาที่จะห้องเปรมว่ะเปรมเออว่าม,มาดูแม่ยังก่อ เครื่องบินเน่ยภาษาเจ้าเจ้าห้องก่อนยนยนยน,ยนคือกันอเออห้องยนคือกันพี่น้อง <laughs> นอเนาหรือว่าทางประเทศไทยเพ่าจะห้องว่าเครื่องบินเนาะแต่ว่าภาษาทางอันสนสงกฤษหรือว่าภาษากลางเ้าไปัห้องว่ายนห <laughs> รือว่าเรือบิน <laughs> เรือบิน, <laughs> <laughs> นลองกนอีกอย่านึ <laughs> ่งเอาเดี๋ยวย่างเราเลาะเบิ่งหมู่บ้านเพิ่นก่อนพี่น้องกันเนาะ <laughs> เบิ่งวิถีชีวิตชาวบ้านของเพิ่นเนาะย่างแรงๆจะมีกิจกรรมอย่งไรในหมู่บ้าน นี่นี่แมนบ้านตุงแตงยังไงบ้านเราบ้านเราโดยทำห้องเป็นภาษาบ้านไหนเนาะโดยทำห้องเป็นภาษาบ้านภาษาพานธุ์บอกกลุ่มใหญ่อยู่บ้านตุงแตงเออกลุ่มใหญ่แต่ว่าขึ้นกับบ้านตุงแตงโดยแพ้กลุ่มน้อยแบบนี้แบบนี้กลุ่มน้อยโดยเออมีจักลังคาเงินอย่างนี้ป่เจ็ดสิบโอ้เจ็ดสิบปลายเจ็ดสิบปลายลังคาเจ็ดปลายลังคาเงินทับิตบัณฑิคิดว่าประมาณเก่าสิบปลายลังคาเงินแท่ประมาณเนาะประมาณเจ็ดสิบปลายเนาะโดยเออเออเจ็ดสิบปลายลังคาเงินพี่น้อง คือว่าเป็นหมู่บ้านที่ว่าใกล้ๆกับทางใหญ่ได้เขามากอสบายอยู่น่องส้วงนี้เนาะสบายงามนี่ได้ได้ขามหนาครับ่ามเดือนแปดพอได้เลยส่วงพ้นงามขามใสไปละเออส่วงส่วงงามส้วงส่วงเดือนแปดนี่ขามทางใดขามมาได้อยู่นี่แหละยู่นี่เลยโดยประมาณจากเดือนอยู่ในบ้านอยู่นีป่ะเออเจ็ดชิปกันเถอะบ่ะโมเมนตอนอันส่วงอันเดือนแปดนี่นะอยู่หอดจากเดือนจึงจึงได้ออกไปนอกได้เดี๋ยวเออประมาณสองเดือนปวันสองเดือนแปดเก้า เออพี่น้องแปดเก้าหันเวลาน้ามโอยครับน้าม้อยก็ขำได้ขำได้เนาะน้ามไลาำกระเบองช่วงออกเนาะเบิงช่วงน้าอีกเงินบ่โดยเวลาเ่ตกนด็กน้าก็ลายลายมันไรขำในยูเออเออแต่ว่าน้ามไลราขำมาได้ขำม่ได้เปนยากคณจูงรถจูงรถน้ามผัดแล้วเนาะหน้ามสู้งบ่หน้าสูงแล้านี้ โอ้บมได้แล้วเถะแบบสั้นพี่น้องสว่างถือเราดูน้ำหลางนี่แปลว่าขามบมได้นะแล้วถ้าเป็นขามบมได้ต้องไปซื้อของกินมาปลาไวในเนาะแน่นแล้วไปซื้ออันปลาเลยจุดบอนปลาหันเออเวลาน้ำไหลมาเอาเออเออเออซื้อปลาไว้ในป่าหั่นโดยเอาเข้าโบราณของกันบอไฟสิรักันเออเอาไว้มันคักๆไฟอาไฟมีแค้นทางเออเออโบราณของกันเนาะทางนี้เนาะโดยเออพี่น้องถ้าว่าเพิ่นเพิ่นอันนั้นเพิ่นซื้อ เครื่องมากเลยพันจะปะไว้อยู่ป่าฮั่นอยู่ป่าแล้วก็ขามมาเองเนาะโดยเอาไว้หั่นมีพยานปลูกไว้ปลูกไว้เออกระส้วงน้ำลายส้วงน้ำลายอืมและเวลาสิออกไปเอาเครื่องกับน้ำลุงกับไปเอาไปเอาเออรถไถยขามบม่ได้บ่น้ล่ามลายก็ไ่ได้เข้าเนาะบุขามเหมือนกันเนาะบุขามเหมือนกันเออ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 อ่ะขอบบุขขอบใจหลายๆเด้อสบายดีอ่ะสบายดีสบายดีสุขดีมี โชคดีมีแห้งก็การขอ,อย่างรอบบ้านก็นเด้อลูกชายบนลูกคนยิงลูกชายลูกชายซื้อได้ไหะบุญมาชื่อบุญมาเออจักเดือนเลยจัปกปีและห,หนึ่งปีปีเออลูก,ล,กลูกในคนห้องยังก็ภาษาพ่งเจ้านะไก,ก่ไก่ไก่เออลูกแล้วหอออ้องไก่เนาะเออเออเออนี่เฮือนเราเลยเนาะเฮือนเราคือว่าเออคือว่าเฮือนแถวนี้นั่น คือว่าสบายเก่าๆเนาะตัวนี้เราเล่าตัวนี้เราเล่าสองเออสองหลังเลยสองหลังหันเออเป็นสองหลังเงินเพื่อนคัก่ะหลังอันแต่งอยู่แต่งกินเพื่อนใดเนาะของอันเนาะเฮือนชาญทองเขตโซนบทนี่สุดร้ายเพื่อนจะเป็นเฮือนครัวแบบสิแง่ออกจากเฮือนเนาะเออขอถ่ายเด้อขอถ่ายได้บอกมเป็นเงเออเอาเอาอันนี้กับบอนวยก็ขออนุญาตเพื่อนแล้วเนาะนี่ก็คือ เฮือนครัวหรือว่าวางแต่งอยู่แต่งกินพี่น้องเลยเนาะเ้อมเออนี่แบบชี้เลยอ่าคือกับบ้านบโบนดเมื่อซาวปีก่อนพี่น้องบ้านบโบนดเมื่อซาวปีก่อนจะเป็นแบบชี้เนาะจะมีเฮือนครัวมีเตาไฟข้างในแหลววะว่าเครื่องปรุงเครื่องแต่งกินต่างๆจะอยู่วังนี้มมดแต่กับจะมีน้ำมกินเมอือนกังกับเพิ่นกับเอาปลาไว้นี่ิมมดเลยเนาะปลาไว้นี่ิมมดพี่น้องเลยนี่ จะมีอันวางวางตากแหงพ่อพี่น้องหรือว่าวางปิ้งปลาค้างปลาเนาะตากแหงเครื่องแหงต่างๆที่ว่าเออเอาไว้ในช่วงเราดูฝนที่ว่าออกไปซื้อเครื่องอะไรเพื่อจะตากแหงอยู่นี่จะเป็นมักเพชดพี่น้องจะเป็นมกเพชดดิบแล้วมาตากแหงอยู่นี่เนาะหรือว่าจะเป็นซีนิ้นมูอ่าปลาสดต่างๆคนจะมตาตากไ้อยู่นี่พี่น้องอันนี้ร้านบเน,นี่ร้านค้อ,ร,อ,อาาร้านเอออันนั้นก็้านบ่ทางหลังนี่ลูกคอยลูกชายออาลูกชายยายเพื่อนพ่ออยู่พุ่นอยู่ อยู่ทางในพุ่นในบ้านอยู่กลางกลางบ้านเฮือนมพ่นเนาะอันนี้จะเป็นเฮือนลูกชายเนาะเออเอออันนี้เป็นเฮือนลูกชายนี่แหละอ่าเวลาเพ่นแต่งงานนี่เพ่นจะง่ายออกมาจากพ่อจากแม่มาอยู่นี่อ่าแตเอาเมียมาแล้วมันอยู่นี่เห็นบ่าวง่ายออกมาบ่จากเฮือนอยู่นี่เออถ้าอยู่น้ำพ่อน้ำแม่บ่ได้บ่ซะบ่ได้ง่ายเห็นเออคล้ำบ่บอกคล้ำมันขับพันเฮือนเออเฮือนขบเฮือนแคบเออแคบเฮือนลังมใหญ่พี่น้องแคบเฮือน มันก็เลยมาอยู่นี่เปิดกระลางบ้านเออง่ายเป็นเฮือนเฮือนพ่อมันเป็นเฮือนลังมวยใหญ่เออแล้วก็ถ้าว่าแต่งงานแหละลูกชายเพิ่นมาเห็นเฮือนอยู่พี่มาอยู่พี่เนาะมีแต่เมียอยู่ลำพูมีแต่เมียอยู่ลผัวถ้าถ้าอยู่ละคล้มเนาะบ่คขล้ำหมูเคยบ่เคยมีเนาะเออบ้าแหละเพิ่นเสื่ทอดอ่าวิธีชีวิตแบบ คือว่าอันประเพณีของชาวบ้านเพิ่นมาแต่เดิมแล้วพี่น้องแม่นบ่อแม่นแบบว่าถ้าว่าได้ลูกผู้หญิงนี่ถ้าว่าแต่งงานแล้วก็ต้องไปอยู่นําผัวถ้าว่าสิเอาผัวมาอยู่เฮือนนี่บ่ได้เนาะเออๆบ่เคยแต่บ่เคยเนาะขลังบอคขลังเออแต่ว่าบ่เคยเอแต่กี่แต่ก่อนแต่ก่อนพุ่นเออถ้าว่าถ้าว่าเป็นมีลูกผู้หญิงแหละมาอยู่บ้านเดียวก็พ่อนได้บ่แต่ว่าเฮ็ดเฮือนหลังใหม่ได้ได้เนาะเออเอาเอาที่น้องอันนี้ก็คือฮีตของประเพณีของอัน อันนี้อันนี้เขพื่อนห้องว่าส่วนเผาปะโกะบ่เพาะปะโกะปะโกะเออเป็นของส่วนเผาปะโกะเนาะอยู่ที่อ่าบ้านตุงแตงใต้เออเต้าใต้่อยเออมันขึ้นกับตุงแตงเนาะเต้าใต้เนาะเพา่อนห้องอีกย่างหนึ่งก็คือเต้าใต้พี่น้องเนาะขึ้นครับเมืองตะอุยแพงสารวันเขานั่นเองพี่น้องแมนอ่าขอโมกขอบใจด้วยพอเด้อโด้วยด้วยไปใส่อาบน้ำเออไปไปอาบน้ำไปอาบอยู่ใส่ น้องสาวพาไปอาบน้ำอยู่สนนนน่น้ำอน้ำลินบอกอน้ำลินเออขึ้นแบบไปอาบน้ำห่วยเอา้าไปยังอันไปล่างล่างหน่อไม้พ้อมหมนีออ่ไอเบิงเ้งนี่นี่น,นี่พี่น้องนี่เวลาไปอาบน้ำนี่น้องสาวเพิ่นจะไปล่างหน่อไม้นม้ำน้องไปล่างหน่อไม้ที่เอามาตีไ่ได้ทื่เหมาะไปพ้อมแมล่ะกันไปอาบน้ำพรออ้าเอาเอาปาะเปาะไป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 คนลไปอาบนา้ำลินได้ทางเขียนนี่นี่ ส่วนร้ายนี่ส่วนร้ายอันประเพณีเพลิน,นผู้ชายกับผู้หญิงอย่างสัมสัมกเห็นหัวอ่อนไปพูนเออตัวนี้ตัวนี้จะเป็นอันเครือเครือที่ว่าข้าเจ้าจะเอาไปผูผกผูกหัวผูกสวนพี่น้องอยู่ทํางไห้เนาะจะเป็นอันเปลือกไม้เ่าะบ,บ,บ่อนดับกระเบู้อคือกันตัวนี้อ่ะถ้าว่าพ่อแม่พี่นอ้องไพฮู้กะคอมเมนต์ส่องบ่อนดพาเลาะนี่เด้อพี่น้องเลยเนาะตัวนี้นี่เอายางละละไปยางละละไปพี่น้องเลยเนาะ สถทานที่บ้านเพื่อนเพิ่นกะกวงควางแน่เนาะเวลาเขามาเขาจะได้พบเพ็นวิถีชีวิตชาวบ้านเพิ่นสบามดีเออวางอาบน้ำเนาะอาบน้ำอาบน้อยู่นี่นจ้โบได้ไปอาบอยู่ห่วยบส่ะอาบอยู่นี่เลยเออพี่นออ้องเอานี่ก็คือวางอาบน้ำเพื่อนจะเป็นน้ำลิ้นในนี่เนาะน้ำลินไรมาแตพ่พูเออน้ำลินนี่มีจักบ่อนอยู่บ้านเจ้า ประมาณสามสองบองหก <6 S 1> บอ่อหกบองหกบ่อนพี่น้องที่ว่าพุทิศน้ำดินมาใน,นี่เนาะเออนี่แหละเอา้าอันนี้อาบน้ำแล้วแล้วก็มาแตไ่ไฮเลยเนาะนี่เนาะเออผู้หญิงนี่มาแต่ไฮนี่เคล็ดยังลูกเคล็ดยังพากันล่างหน่อไม้เออล่างหน่อ้ ได้หน่อไม้มาแต่ไฮนะก็มาล่างอยู่นี่พี่น้องเลยอาบน้ำได้แล้วก็ล่างหน่อไม้ไปพร้อมเนาะกปิดจะไปเอาไว้ไปแต่งอยู่แต่งกินเนาะนี่อันนี้ก็คือวิธีชีวิตแบบดั้งเดิมอ่าโตสบายดีสบายดีเอ้ยสบายดีสบายดีเอออันนี้ตำเอาบปล่ายังตำคือเก่าบ่ต่าตแล้วเออตำเอาตำแล้วแล้วตำแล้วแล้วก็มาผัดพี่น้องเนาะ นี่แหละอันนี้วิธีชีวิตแบบดั้งเดิมมันได้แค่นี้นะทายยั่งเพิ่นอไอ้ก้องสุดท้ายเพิ่นจะไอ้กล้องในทางนี้ก็นาะก่อนจะได้เข่ากินกับคนง่ายอันอุปกรณ์อันที่ว่าเพิ่นเห็ดหัวเห็ดชัวหรือว่ากระยุงกระย่างที่ว่าเพิ่นอหินเรือว่ากระตาด กระตาดผัาเข่านี่กะเพิ่นเห็ดเองหมดเลยเนาะเจ้าเห็ดเองเลยบอกกระตาดนะนีซานเองบอกแมนโอ้ซานเองเลยอัน <sucks> นี้ก็ะซานเองนายพี่น้องอันนี้พี่มือชาวบ้านเพิ่นอันนี้ก็แมนคือกันแมนซานเองเนาะกระเทือว่าโอ้ก็ถือว่าหลุดผ่อนการใช้จ่ายอยู่ในครอบครัวไปพี่น้องถ้าว่าเป็นบ้านเฮานี่จะใส่กระเป๋าเป็นกระสอบแบบนี้แล้วเนาะจะบ่มี่อะไรได้เป็นอัน แนวหามเขาห้องยังก่อภาษาเจ้เจ้านี่อจอยอจอยเออแบบอันนี้เด้อันนี้เด้ฮะอแดงอะแดงอะแดงอแดงอแดงอะดงอแดงอันนี้อจอยอันนั้นเด้จุยอจุยจ้าอจออันนี้อจอยจุยอจอยเอออ่ะนี่ก็คือจุยพี่น้องเลย

เฮือนแบบส่วนบทของเขานี่ส่วนลายนี่จะมีซานเนาะจะเป็นซานต่อมาแบบทีแต่งอยู่ขั้วกินต่างๆนี่เขาจะเรีว,ว่าล่างเป็ดล่างไก่หนึ่งเขาหรือว่าล่างเขาล่างถ้วยจอ,อกมาไวอยู่ซานแบบทีพี่น้องเนาะเมื่อก่อนบ้านบนดประมาณร้าปีก่อนกับแบบนี้คือกันเนาะแต่ว่ามาในปัจจุบันเนี่ยความจเจริญเขามากกับเฮ็ดให้การเวลาเนาะพันเปลี่ยนไปพี่น้องเลยเนาะความจเจริญเขามากกับเครื่องท่านสมัยกับมีลายขึ้น